สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กับคุณโอม และมีแขกรับเชิญคนใหม่นะครับ แขกรับเชิญคนใหม่นั้น ชื่อคุณสุนทรที่อยู่บนหลังคากำลังเอ๋ออยู่แดกนะครับ เอ้ยไม่ใช่คุณนายนะครับพูดผิดครับขออภัย ชื่อคุณนายนะครับ
ได้ไปเลย
ชื่อคุณนายนะครับพูดผิดนะครับ ขออภัยไม่เป็นไรหรอกครับ
อยากตายอยากตายกันสักคนหรือเปล่าครับ
มาครับ
นะครับ
คุณนายเป็นแขกรับเชิญคนใหม่นะครับ
นะครับ
ที่หล่อมากนะครับ
ใครอยากได้ชุดเกราะครับยกมือขึ้น
ไม่อยากได้หรอกครับ แค่ skin ก็รู้นะครับ คุณนายครับ ใช่ไหมครับ คุณนาย
ครับผม
ครับ ทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ <coughs> เอามาไออะไรทักทายของคุณนะครับ คุณจะไอทักทายทำเพื่อทักทายนะครับ
ครับ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ สวัสดีครับอะไรก็ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแค่นั้นพอ
พอแค่นี้
ครับ
มียาแก้ไอไหม
ไม่มีครับผม ครับ วันนี้
เฮ้ยประตูบ้านเปิดเองชิบหายแล้วกู
คุณนายไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะครับ
ใครอยากได้อะไรยกมือขึ้น
ว่าคุณนายหลงป่ามานะครับ สรุป
ตกป่าบ้านมึงดิถือดาบเหล็กเนี่ย
คือ คุณนายนะครับ ไปข่มขืนชาวบ้านนะครับ ที่ชื่อว่าเปิ้ลนะครับ
อ้าว
แล้ววิ่งหนีเข้ามาในป่านะครับ เพื่อนผมบางคนอาจจะรู้นะครับ เอ้ยอาจจะทุกคนเลยแหละนะครับ แม้แต่ตัวเขาก็ยังรู้นะครับ ว่าเปิ้ลหน้าตาสวยแค่ไหนนะครับ ใช่ไหมครับ คุณนายครับ
ตาเป๊ะๆครับ
ไม่ใช่ครับ
หน้าตาหวานๆ
ใช่ครับ ตาหวานๆนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ครับ
ใครอยากได้ชุดกลมเอาครับ
ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ
ใครจะก่อครับใครจะเอาชุดก่อครับใครจะเอาชุดก่อนเลยครับ
ผมครับ
เลือกก่อนครับ
นะครับ
โอ้ย
ไหน
หัวใจชิบหาย
ขอบคุณมากครับคุณโอม วันนี้เราก็มาเล่นเอาชีวิตรอดใน EP 6 กันแล้วนะครับ มีแขกรับเชิญคนใหม่ที่หล่อแท้แลตะลึงเลยนะครับ
รอแต่สกินดิ
หล่อแต่ skin ตัวจริงยิ่งหล่อเลยนะครับ เขาเป็นคนที่ผอมเพรียวมากนะครับ โอ้โห หุ่นดีอย่างคัก หล่อชิบหายเว้ยอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
อย่าตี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 กันเด้อ อย่าอย่า
ชิบหายนะ
อย่าโอ้
ขอเหล็กหน่อยครับ คุณโอม คุณเป็นคนใจดีนะครับ ผมรู้ขอเหล็กหน่อย
หมดแล้วครับ
หมดแล้วชิบหาย
เหลือก้อนเดียว
มาผมขอนะครับเอาไว้ทำดุงทำดาบ
อะไรนะอะไรนะ
น่าจะได้ เหล็กครับผม
ผมก็มีครับอันนึง
มาโยนมาให้ผมหน่อยผมได้ทำดาบ
นะครับ
เขามีดาบกันผมไม่มีเลย โยนมาครับ
โยนไปฮะ ไปแล้ว
ไหนโยนอะไร
โยนไปแล้วไง
อยู่ด้านหลังเนี่ย
กิน
ไหน ขอบคุณมากครับ
โยนไกลที่หายเลย
คุณนาย ขอบคุณมากครับ
วิใครมันเผาเหล็กไว้เนี่ย ไม่อยากเอาเลย
เฮ้ยใครเอาเว้ยใครเอาเว้ย
ผมไม่เอานะครับผม
ครับ
ไหนวะ
ไม่เอา
แบตตัวดิ
ครับ ขอบคุณมากครับสุนทร ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ค่าเหล็กชิ้นหนึ่งครับ
อาชีพหายเอาครับ อาหารครับ ชิ้นหนึ่ง
ผมบอกค่าไม่เอาไม่เอาครับ
เอาละครับ
ผมขอค่าเหล็กชิ้นหนึ่งก็คือขนแกะอันหนึ่งครับ
ผลแกะอันหนึ่งโอ้โห ชิบหายแล้วใกล้จะมืดด้วย
นะครับผม
คุณยิ่งไม่มีเตียงอยู่ครับตอนนี้
ครับผมนอนเตียงนี้ก็ได้ครับ
ไหนครับเตียงไหนครับ
ชื่ออะไรวะเนี่ย โอ้ยฟักเตอร์
อยากนอนด้วยครับเตียงนั้นครับ
อันนี้ใครครับโอมครับ
เกิดชิบหายเดี๋ยวนะคุณต้องรีบไปหาแกะก่อนนะครับตอนนี้คุณมีขนแกะไหมครับ
ไป มีครับอยู่สอง อันเอง
สงสัยไปข่มขืนเขาแล้วทีนี้แอบตีพรมเข้ามาใช่ไหมครับเอาที่นอนเข้ามาใช่ไหมครับ
นี่ ไม่ใช่ครับเวลาผมก็ได้มาชุดหนึ่งเลยครับ
เอาพรมที่นอนเข้ามา ฮะ ได้ชุดหนึ่งเลยเหรอโอ้สงสัยว่าข่มขืนจริงนะครับผม
ไม่ใช่ครับ
เอาแต่ว่าได้ชุดหนึ่งมาเลย
เดี๋ยวไปหาเหล็กมาก่อนอะไปหาคนแกะมาให้เขาก่อนครับ
ครับผม ครับ เดี๋ยวผมฆ่าหมูรอนะครับผมเป็นมือล่า อาหารนะครับเดี๋ยวผมเป็นล่าอาหารมาให้ คุณนายไม่ต้องทำอะไรสักอย่างเลยครับ
ครับ
คุณนายนอนรอครับ
ผมว่าผมทำไม้ดีกว่านะครับทำไม้อัดไว้รอนะครับ
ครับ ครับผมดีมากครับผมจะไปหาอาหารให้ครับ หาเตรียมเผาทุงเผาถ่านไว้รอด้วยนะครับจะได้
ครับ
ทำเนื้อสุก
ว่าแต่ จะรอเผาผมเนี่ยครับ
ใช่ครับอ้าวอยากให้เผาจริงเหรอครับได้ครับเดี๋ยวผมหาไฟแช็กมาแป๊บนึงนะครับ
ไม่จริงครับไม่จริงครับ
เตรียมเป็น
มาเผาในบ้านคุณนะครับ
ชิบหายค่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค
กว่าพวกผมจะสร้างบ้านได้นั่นแหละคุณโอมยังไม่รู้อะไรว่าพวกผมทำยากลำบากแค่ไหนนะครับ
ฮะขนาดโอมตอมดาขนาดคุณโอมยังไม่รู้เลยว่าผมทำอะไรกันอะ
อะไรมันยากมากครับ
อะไร
อาจจะมีเสียงโลกอีตุกแตกแตกตุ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 กมานิดหน่อยนะครับ
โอ้ผมลืมไปครับว่าผมมีคนแก่อยู่อันหนึ่งครับ
เอาไว้ให้คุณนายหน่อยครับคุณนี่โอ้โหเนียนตั้งนาน คุณโอมนี่ สุดยอด
ผมลืมนิดหน่อยอ่ะ
แล้วตอนนี้ผมอยู่ไหนผมยังงง
ก็อยู่หน้าบ้านไง
อยู่หน้าบ้านอยู่หลังบ้านอันนี้มันหลังบ้านครับนู่นหน้าบ้าน
เอาครับไปดูครับ
ไม่รู้
พอดีว่ามันมีประตูสี่ด้านเลย
ไอ้ฟาก ไอ้ตรงนี้ครับมีอันนี้ตรงนี้หน้าบ้านครับหน้าบ้าน
เอาเถอะครับไหนว่าผมจะให้ขนแกะนะ
รีบทำเตียงเลยครับกำลังจะมืดเดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะครับ
ได้เลย
ขออนุญาตไปนอนก่อนครับ
เอา
พอดีผมง่วงครับ
ต้องวางให้กูอย่างเงี้ย
ผมทำงานดึกนะครับ
งานอะไรเหรออดิเรกกาแฟเหรอ
ไม่ใช่ครับผมยังไม่มีแฟนครับ
แล้วกูจะนอนไหนวันเนี้ย
คุณโอมครับเคลียร์พื้นที่ คุณโอมทำเก่งอยู่แล้วเคลียร์พื้นที่
เฮ้ยใครมานอนวะ เฮ้ยใครมานอนวะเนี่ยโอ้โหของใหญ่ด้วย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยพอ
เอาอีกไหม ผม
นี่วางนี่วางนี่วางนี่ผมสั่งบอก
อย่าทะลึ่งครับผมอย่าทะลึ่งจำไว้
นะ
อ้าว
เอ้ยโทษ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 
อ้าวอยากมีเรื่องเหรอ
เอ้ยตีผิดครับคุณโอมขอโทษครับ
อยากมีเรื่องเหรอ
ไหนวางไหน
ขอจะน้อย
พี่ว่าวางไว้ตรงนี้ก่อน รอครับ
ตัวใครเนี่ยตาสีม่วงเนี่ยกูนอนแม่งใต้ตีนมันนี่แหละ เดี๋ยวค่อยย้ายที่นอนก็ได้
<laughs> ตายตีน ลองผมเหยียบนะครับ
ไม่กลัวครับ
เวลาผมลุกขึ้น ผมนึกว่าแต่อะไรนิ่มๆนะครับนึกว่าแต่พรมอะไร
อ๋อ
เหมือนคุณโอมมาวางสลามไว้นะผมก็เลยเหยียบ
เช้าแล้วเหรอ
ครับ จับเลยครับโอ้โห
เฮ้ยเตียงกู
นะครับเดี๋ยวผมวางให้คุณโอมครับเคลียร์พื้นที่
แค่ดิครับไอ้วางเนี่ย
เคลียร์พื้นที่สิครับคุณโอม
เด้งครับ
เด้งคือ เดี๋ยวว่าผมขอตัดคลิปว่าคลิปมัน มาต่อกันเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อกี้นี้คือว่าหมดคุณโอมเด้งนะครับ สรุปนะครับ ของยังอยู่เหมือนเดิมครบ ครบเครื่อง ตีก็เจ็บเหมือนเดิม
เรื่อง
ครบ เอ้ยอย่าตีก็
อะไรนะตีเจ็บ
ตีเจ็บเหมือนเดิม เออครบ
ผมยังเข้าไม่ได้เลย ทำไม
ไปเลยคุณดู เฮ้ยตัว มือมันรัวเนี่ยครับดูควันเต็มเลยอย่าครับคุณโอมผมจะตายห่าเดี๋ยวของกระเด็นครับของตกอยู่
โอ้โห
ตีกันของตกครับคุณโอมอย่า <laughs> ตีเขาหลายครับอย่าตีเขาเยอะอย่าตีเขาเยอะ
ซอมบี้มาจากไหนวะ
หยุด ไหนซอมบี้
ใช่ปะล่ะ
คุณอยู่ที่ไหนครับคุณสุนทร
เอ๊ะใครไปเอาปูเตอร์มาปะ
ไม่ได้เตียงล่ะ
เหมือนมันไม่ save เลย
เออเตียงเหรอวะ
กูก็เกิดก่อนที่มึงเกิดกันนั่นแหละ
เหมือนไม่เซฟเพราะว่าดาบคุณน่ะโดนผมฆ่าตายตั้งแต่คุณกำลังจะเข้าแล้วครับมาเอาดาบกับผมครับดาบคุณอยู่กับผมผมมีดาบสองเล่ม มาเอาสิครับอย่าให้ผมโมโหนะครับคุณกำลังอยู่ที่น้ำใช่ไหมครับเดี๋ยวโดนครับ
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วไหน เออโอมนี่หว่าอยู่ที่น้ำ เฮ้ยไหนครับคุณ อยู่ที่ไหนครับแล้วผมก็เห็นว่าแกะของคุณสี่อันแล้วผมก็แดกไปอันนึงครับ
เฮ้ย
อร่อยดี
อะไรของแกวะ
เอาไปครับ
ดาบมาอย่างเดียว
เอาดาบมาอย่างเดียว
แล้วก็มันฝรั่งหนึ่งอันนะครับ
มันฝรั่งเอานี้ไปก็ได้นะครับเนื้อแกะ
โอ้เนื้อแกะก็ได้
สองอัน
ได้หมดท้าสดชื่น
โยนไปแล้วครับอ้าว
เอาโยนบ้านมึงเลย ไอ้เรื่องเหรอ
จับมาหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วมึงโยนไปในฝั่งนั้นแล้ว กูก็งงเลย
เก็บยัง เก็บยังครับ
เนี่ยมึงโยนมาตรงเนี้ยเนี่ย
พีเตอร์ครับทำที่พรวนดินมาให้แล้วครับ
โอ้ยกูเจอแกะว่ะ
เราจะมาสร้างฟาร์มกันนะ
ไปฆ่าสิครับเพราะว่าของมันหายนะครับเมื่อกี้นี้เหมือนมันจะไม่ save เตียงไว้ให้นะครับ
กู
เตียงหายแล้วหาใหม่เลยครับคุณ
ว่าแล้วทำไมแกะมันมาตรงนี้ได้
ครับ ปอก
เอา
ปอก
โอ้เอา
ปอกเดี๋ยวไม่ใส่ละครับไฟฟ้าให้
พี่ปีเตอร์ อันนี้
มาครับ
พี่ปีเตอร์ลงคลิปพี่ปีเตอร์โคตรเก่ง
มาครับตกกันเลยเมื่อกี้นี้ผมเคลียร์กับน้องอยู่นะครับมาครับ
เอาแกะตัวนี้แม่ง จะเดินไปไหนที่ใจวะ
เรามาจะทำฟาร์มกันนะครับ
ใช่ครับลืมไป EP นี้เราจะมาทำฟาร์มไก่ไก่
เฮ้ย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 ชิบหายแล้วไงกู
ไก่ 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 ไก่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 ฟาร์มอะไรครับ
ไม่ใช่ครับ ฟาร์มข้าวครับ
ฟาร์มข้าวฟาร์มข้าวข้าวข้าว เชี่ยอะไรของคุณครับไหนว่าฟาร์มไก่ครับช่างมันเถอะฟาร์มข้าวก็ฟาร์มข้าว
แม่งเอ้ย
ตีเหรอฮะ
ยา
ตีเหรอ
จะว่าลืมขอโทษครับลืมโอ้ย ลืมครับขอโทษขออภัยด้วย
ตอนนี้ คุณ
ขออภัยด้วยนะครับ
โอ้ย
อ่านมีเสียงรบกวนนิดหน่อยครับ
ผมอยากรู้ ใครเป็นเจ้า ใครมาอยู่คนนี้คนแรกยกมือขึ้น
ผมครับ
เจอใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ใช่คุณโอมใช่ไหมครับ
ครับ
ผมอยากรู้ คุณมาอยู่อะไรที่นี่ เมื่อบ้านNPC นั้นมันล้างแล้วครับ คุณไม่กลัวผีเหรอครับ
ผมอยากรู้ทำไมคุณหน้าดำครับ
โอ้ครับผมไปทาครีมกันแดดรุ่น
<laughs>
ถ่านครับ
อ๋อรุ่นฐานเหรอครับ
ครับผม ไหนเดี๋ยวดูหน้าผมหน่อยครับ
ครับเดี๋ยวครับให้ดู
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไหน
ครับให้ดู
โอ้
ทำไมคุณตั้ง
ทำไมหน้าค้ำขนาดนี้เลย
ผมก็ไม่รู้ครับ
โอ้
<laughs> เสือใส่ดมดาบผมฟันหลายครั้ง
อย่านะ อย่ามายุ่งกับกูนะ
EP นี้ก็มีแขกรับเชิญที่น่าสะพรึงกลัวสะพรึงขวัญอยู่นะครับ ตัวดำปี้เลยครับ
ใครบอกเสื้อกูสีน้ำเงินเห็นเหี้ยวะอย่า
<laughs> อย่า โอ้ไอ้นี่ก็แดกโปเตโต้อยู่ได้อะโอ้โห
โปเตโต้
น่ากินชิบหาย เดี๋ยวผมจะมีเกมใหม่มาเล่นนะครับ คือเกมอะไรวะอะไร
PVP ครับ PVP เลย
ไม่ใช่ครับเป็นเกมออนไลน์หรือเปล่านะครับ ที่ IO อะไรนะครับ เกมซ่อนแอบอะไรนี่แหละครับ
เดี๋ยวครับ
เกมซ่อนหานะครับ เดี๋ยวผมจะลงครับ
<coughs>
คอยติดตามดูผมด้วยนะครับ
ทำไมคุณไม่รีวิวครับ รีวิวก่อนครับ
นั่นแหละครับ ผมจะรีวิวครับ เกมอะไรวะเกมซ่อนแอบอะไรนี่นะครับ IO อะไรนะครับ slither.io มั้งไม่ใช่น่าจะใช่ IO แล้วลืมละที่มันเป็นตำรวจหาพวกสิ่งของสิ่งของก็
แม่งอ่อนแม่งเลย
เราเป็นผู้หาหรือเป็นผู้ซ่อนนะครับ น่าสนอยู่นะครับ
แม่ง
ถ้าเราเป็นผู้ซ่อนเราก็จะแปลงเป็นโต๊ะเป็นอะไร ทำให้เนียนครับทำให้ ตำรวจก็จะหายากนะครับ ถ้าตำรวจหาเจอแล้วก็จบนะครับ
กูว่ามันเหมือนเกมตำรวจจับโจรเลย
ตำรวจจับโจรไหนครับ เราเป็นคนซ่อนนะครับ เราจะเป็นเก้าอี้ เป็นโต๊ะ เป็นสมุด เป็นหนังสืออะไรครับ ผมเคยดูใครแคสวะตอนนั้น ลืมแล้ว ครับ ลืมนะครับสรุป
ไฟนี้เพโต้เหรอ
ใช่ครับ
เอ้ยเอามันฝรั่งเผาแล้วมันจะเป็นยังไงวะ
ไหนครับโปเตโต้ครับ ไหนดู
อันนั้นมันกระจกแล้วไอ้บ้าจะกินกระจกเหรอ
ไหนผมบอกว่า เฮ้ย น่ากินจุงเบย
อย่าเลยอย่า
เสร็จ เอาหาย หายไปไหน
กูยังไม่เผาเว้ย อย่านะเว้ย
ไม่เผาก็ได้ ไม่เผาก็ได้ ไม่เอาก็ได้
ไม่เผาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาผิดผิด ตัวอะไร
ทำอะไรวางนี่ ว้าย
ใครได้
ไอปีเตอร์
ใครได้
ไอปีเตอร์
เฮ้ย เทพอะไรเทพ คุณโอมเพิ่งมาขุดครับคุณโอมโง่ชิบหายผมได้ตั้งนานแล้ว แถมได้ฐานมาด้วย
เดี๋ยวมึงได้พ่อม
ได้ฐานด้วย
เดี๋ยวกูก็ได้
ได้อะไร เอา มันแยกร่าง
มาที่เถอะ
โปเตโต้แยกร่างเอ้ยเต้ไป
เอ้ยชนหมัดกันหน่อยเอ้ยอย่าชนอย่าชนดีกว่า
มาชนมัดชนมัดเอ้ย
หนึ่งสองเย้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอไอ้กูชนสองที
เอ้ยอย่าพอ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 โอ้มันแยกร่างได้
สุดยอดเลย
เอ้ยอย่าอันนี้มันเอาดาบชนละเอ้ยมันไม่ใช่ดาบชนแล้วมันฟันแล้วเนี่ย
ไอ้อย่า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 ครับโหมดนี้เราจะไม่ฆ่ากันใช่ไหม
ใช่ครับเราจะไม่ฆ่ากันครับเปิดประตูหน่อย
เปิดประตูบ้านแกดิเอาแล้วใครไปปิดประตูอย่าอย่าดิ
โอ้ย คลิปนี้ก็เหมือนเป็นเอาชีวิตเราสนุกสนุกกัน กับแขกรับเชิญคนใหม่นะครับ เป็นการต้อนรับแขกครับ
สวัสดีจ้า
ใช่ครับต้อนรับน้องใหม่นะครับ
เอาเฮียอุดบ้าน
อ้าวเจ็บ
เฮ้ยประตูอื่นประตูอื่น
ได้ประตูอื่นทางไหนเออรู้ละ
ประตูอื่นมันยังไม่ถม
รีบเข้าเอ้ยรีบเข้าแล้วกูจะเข้าทันไหมเนี่ย เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาแม่งเลย
ไหนเข้าทันไหม
กระจกแม่งเลย
มันอุดไปแล้วเหรอ
กระจกแม่งเลย
นี่เข้าประตูนี้ได้ละ
โอ้ยดาบเดมอนเลยเหรอ
เฮ้ยอะไรเอ้ย
ดาบเดมอนเลยเหรอ
เฮ้ยอะไรเอ้ยอะไรเอ้ยอะไรเอ้ยอะไร อะไร
ว้า
จบแล้วครับผมก็ได้โปเตโต้เผามา2 อันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ
ไม่ดูศพกูเลยเหรอดูศพกูดิ
ไม่มีอะไรมากครับ ไหนศพโอ้ศพควันปี้ ศพเป็นควันเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ใครชอบก็ลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ด้วยนะครับ